มีข่าวบอกว่าชกในพิกัดเดียวกันเนี่ยชิงกิซเขาอยากจะปะทะกับบัวขาวนะครับเมื่อชิงกิซ อัลลาซอฟครับถูกถามว่าถ้าเลือกได้อยากชกกับใครมากที่สุด และหนึ่งในตัวเลือกที่เขาตอบออกมาก็คือว่าครั้งหนึ่งครับเขาบอกว่าเขาเคยอยากชกกับบัวขาวบัญชาเมฆมากที่สุดชิงกิซ อัลลาซอฟบอกนะครับผมเคารพบัวขาวมากเขาโดดเด่นจริงๆในช่วงที่เขาดีที่สุดใครๆก็ยอมรับเขาทั้งนั้นผมอยากจะชกกับเขาครับแต่น่าเสียดายที่ช่องว่างและช่วงอายุเราห่างกันไปหน่อยถ้าเจอกันในตอนนี้เราอาจจะไม่เหมาะสมซึ่งในช่วงที่โหดที่สุดของพี่บัวขาวกติกาที่เขาเก่งที่สุดไม่ใช่มวยไทยเพราะในช่วงเวลานั้นคนทั้งโลกรู้จักชื่อบัวขาวในฐานะนักชกคิกบ็อกซิ่งอันดับหนึ่งของโลกณปัจจุบันนะครับบัวขาวก็ยังหาไฟชกอยู่เรื่อยๆนะครับในวัย 41 ปีครับเทียบอายุตอนนี้เลยนะชิงกิซอายุ 30 ครับส่วนบัวขาว 41 มันห่างกันถึง 11 ปีเลยนะครับพิกัดมันก็เท่ากันแล้วครับแต่ว่าคือถ้าเจอกันจริงๆนะอย่างบัวขาวไฟล่าสุดเขาชกกับนักชกที่อายุประมาณสัก 33 ก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่หากจะชกกับชิงกิซที่เป็นนักชกแบบที่มีรายการต่อเนื่องแล้วก็เป็นถึงดีกรีแชมป์ตรงนี้อาจจะมองว่าไม่เหมาะนะครับปัจจุบันชิงกิซนะครับเขาเป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับแล้วก็เป็นแชมป์เวิลด์กรังปรีคิกบ็อกซิ่งเฟเธอร์เวทในรายการของ ONE เหมือนกันฟอร์มหลังไฟล่าสุดมีชนะน็อกซูเปอร์บอลชนะมารัตกิกอเรียนนะครับแล้วก็ชนะสิทธิชัยชนะโจณัฐวุฒิถ้าย้อนไปไฟที่แพ้เลยครับเขาแพ้คะแนนให้กับเอริโกเคนแบบไม่เอกฉันท์ครับส่วนบัวขาวก็มีชนะแสนชัยมาแล้วก็เพิ่งชกในรายการ RWS นะครับเป็นพวกรายการชกโชว์และก็ปีหน้านะครับบัวขาวก็จะมีไฟเจอกับแมนนี่ปาเกียวด้วยในกติกามวยสากลครับเพราะฉะนั้นเราถือว่าเป็นนักชกที่มีรายการต่อเนื่องคู่นี้นะครับบอกตามตรงเลยว่าเป็นคู่ในฝันอีกหนึ่งคู่อายุมันไกลกันเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นไปได้ยากอย่างถ้าให้เทียบอย่างบัวขาวกับปาเกียวเนี่ยยังพอสู้กันได้นะครับเพราะบัวขาวอายุ 41 ส่วนปาเกียวอายุ 44 นะครับเป็นมวยคนแก่ต่อยกันเนี่ยแล้วก็เป็นมวยคนแก่ที่ประเภทเก่าทั้งคู่อันนี้มันก็น่าจะดูอยู่แต่พอเป็น 41 กับ 30 ครับแล้วก็ 30 นะไม่ใช่ 30 ไม่เป็นมวยแบบโคตะนะครับเป็น 30 ที่เป็นตัวพ่อนะครับเป็นคนที่เขาว่ากันว่าโหดที่สุดแห่งยุคเหมือนกันใช้คำว่าเก่งคนละยุคนะครับเก่งยุคที่แล้วนะครับเก่งยุคบัวขาวกับเก่งยุคนี้มันก็ถือว่าโอ้โหลำบากครับกับการที่จะมาเจอกันและนี่ก็เป็นหนึ่งนักชกแล้วครับที่ถ้าถามชิงกิซว่าอยากเจอกับใครชิงกิซบอกจากใจอยากชกพี่บัวขาวครับเพราะว่าถือว่าเป็นตำนานคิกบ็อกซิ่งเบอร์หนึ่งของโลกแฟนมวยว่าไงครับเจอกันได้ไหมก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ